สบายดีเนาะพี่น้องปอกปลายมือสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวคอนสวรรค์อีกเสาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะขออนุญาตเนาะที่ว่าผิดอ่ามาพบมาพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องก่อนเข้าไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คอนสวรรค์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องมื้อนี้คอนสวรรค์เองก็ได้มีโอกาสเนาะพี่น้องมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพิ่นมาเฮ็ดหอพระเมรุเนาะของยะท่านโกวิหารันโตเนาะอยู่วัดบ้านกอกดงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต อ่าการวางเพลิงของเพิ่นก็สิได้จัดขึ้นในวันที่สิบแปดเดือนเก้าเนาะพี่น้องที่มาฮอดมาถึงในหม่อๆนี้เนาะพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจอยากมาร่วมบุญร่วมทานเนาะ ก็เชิญเด้อพี่น้องมีหมอลำเรื่องหมอลำเรื่องต่อกรแล้วก็มี
รำวง
ลำวงคณะหยังเนาะ
หมอพญา
อ่าบ่ฮู้ว่าคณะใดแต่ว่าเป็นคณะที่ยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็หมอพญาอ่าไปชมไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับภาพบรรยากาศที่เพิ่นเฮ็ดหอพระเมรุอ่าเตรียมงานในมื้ออัน
สี่สิบแปด
วางเพลิงของยาฐานโกวิหารันโตเนาะพี่น้องอยู่วัดประกอบดงไปพี่น้องไปเบิ่งกับพ่อตอนไหนเลยเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศอ่า พ่อแม่ประชาชนเนาะเพิ่นลงมาเฮ็ดหอพระเมรุเนาะ หอพระเมรุอ่า ไว้เป็นที่ วางเพลิงของ ยะท่านโกวิหารันโตเนาะอยู่วัดลุกขวนารามก็คือวัดบ้านกอกดงของพวกเฮาเนี่ยเนาะพี่น้อง ถ้าก็เริ่มเฮ็ดเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นมือที่สองเนาะ
มันตัวคนใดของเฮามันแม่มันหุ่น
โอ้ตอนกีฬาเนี่ยตอนมันแข็งถึงให้ครัวอันนั้นก็เป็นพระกร ห้องไว้อยู่ที่ไหนต่อ
บ่อนวางพระเพลิงก็สิอยู่ บ่อไกลวัด บ่อไกลวัดเนาะพี่น้องอยู่ อยู่ที่ทางเขาโรงพยาบาลเก่าเมืองจำพรเลยเนาะพี่น้องอยู่ป่ายางเลยเนาะ
ลงมาว่ามันนอน
ขอบคุณขอบใจหลายๆในการดู มาแต่ให้แต่หน้าแต่หัวแต่ควร จากขอลงมาทำหลักเอาเนาะขนาดเนาะเข้าสกันเด้อขนาดเด้อเออเข้าสกันมาเหตุคนคนขอขนอนเนาะขนาดเนาะไปมาหาทุกคนทุกคนเลยได้ขนาดได้เออไว้ไว้จะแล้วแบบเนาะขนาดเนาะไม่ได้เป็นเออได้ขนาดได้แต่ว่าคนนั้นเนาะขนาดเนาะเออคนนั้นเขาได้เจอกันแต่ละเรื่องละการ ไปงานเอาข่าววัดมาขน่อยเนาะเออมาต่อกันได้ขน่อยได้เออมาต่อกันตัวละเรื่องละกัน
สบายดีนะ
หมุนเวียนรับเปลี่ยนกันไปเนาะขน่อยเนาะ อ่า บัดนี้กาเวลากาทิ้งมองปลายเข้าไปเลยได้ขน่อยได้เออทั้งผ่าชงเฮา เออทั้งผ่าชงได้ขน่อยเด้อเออทั้งตันเนนเฮา ยุดก่อนลูกยุดก่อนเอออนามัยให้ยุดก่อนพากันอาบน้ำอาบผ้าคุ้มผ้าคุ้มเพอลงมาที่เขาแจกเขาได้ขนาดได้เออที่เขาแจกเขาคิดโมงครึ่งเขาได้ผ้าหับทิ้ง เอายุดก่อนได้ขนาดเด้อ เออยุดก่อนอนามัยฮะ สันผาตาหารพื้นแล้วก่อน สันผาตาหารพื้นแล้วทางไปเฮ็ดต่อนะขนาดเนาะเออเวลาเขาก็จ่อเข้ามาแล้วเนาะขนาดเนาะเออพักกันพักก่อนอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเพอ ลงมาประจำที่เขาแจกเขาได้ขนาดได้พอกราบราตนานั้นผ่าได้ขนาดเด้อเออ ผ่าพร้อมด้วยธรรมนูญนะขนาดเนาะเออ พักกันพักก่อนอนามัยฮะเออเวลาเอาที่เขาคิดมันคนไปได้ขนาดได้เออมากันผ่าตาอาหารพื้นแล้วก่อนนะขนาดเนาะตั้งแต่อนามัยต่อนึง
พอดีแหละทำเนี่ยยวงขึ้น พอดีแหละ ผู้ขึ้นยากก็ได้ซะ
นะขนาดเนาะ
ว่าคือผู้เฒ่ามานี่
แม่น
ขาเพิ่นบ่กว้าง
ผู้ขึ้นยากเลยซะนะ
อาบน้ำอาบผ้ากันได้ลูกได้เออพระเจ้าอนามัยเหือพระเจ้าว่าขนาดเนาะเอออาบน้ำอาบผ้าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแค่ก่อนนะขนาดเนาะเออถ้ากันเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแค่กันลงมาเขาแจกจ้า เออยุดก่อนนะลูกเด้อ
มันจะเท่เลยมัน
สิไปใช้เจ้ อันนี้คือห่มยางเก่าโรงหมอเก่าเนาะพี่น้องก็คือว่าคือว่าโรงพยาบาลเก่าอยู่ บ้านเกกอกโรงเมืองจำพรนี่เนาะจะเป็น บ่อนถวายเพลิงของยฐานโกวิหารันโตวัดลุกขวนารามบ้านเกกอกดงเนาะ ก็อยู่แปะกับ กำแพงวัดนี่แหละเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็กำลังพากัน เฮ็ด คันไดทางขึ้นเนาะ
ดีแล้วไปยวงขึ้นดีแล้วดียวงขึ้น ปั้นผิด ปั้นหน้าจะเอาขึ้นอีก มันมันยื่นได้ตัวนี้เอาไปปั้นทำกัน
สิบสิบแปดได้ไอ้พูนวางเพลิงเพิ่นนะ
ดียวงโอ้ยพอดีพอดี
วันที่สิบแปดเดือนเก้านะพี่น้องวันที่สิบแปดเดือนเก้า
พอดีเลย เจ็ดโมง
เป็นมือวางเพลิงของยะทานโกวิหารันโตประมาณ อ่าเจ็ดโมงแรงบ่
ห้าโมงแรง
ห้าโมงประมาณห้าโมงแรงหรือสิบเจ็ดโมงสิบเจ็ดโมงนะพี่น้อง ตอนบ่ายก็จะมีการเคลื่อนศพเนาะพี่น้อง
งง
วันที่สิบแปดเดือนเก้า บ่ายหนึ่งโมง อันนี้จะเป็น งานศพเพิ่นเนาะ เตรียม ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเพิ่นกำลัง มาเฮ็ดหอพระเมรุอยู่เนาะ หาก็เริ่มเฮ็ดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องปองปายผู้ไก่ผู้ไก่เนาะถ้าท่านใดสนใจที่ว่าอยากมาร่วมงานเนาะก็คือวันที่สิบแปดเป็นมือวางเพลิงของยะทานโกวิหารันโตเนาะอยู่วัดลุกขวนาราม อ่าบ้านเกิดของโลกเมืองสัมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ เชิญมาร่วม บุญร่วมศีลกันได้เนาะพี่น้อง
ถอดไปถอด อ่าเอาแล้ว โอ้ยตายเลยนะ ไม่ร้ายเชื่อเลย ยังงานไม่ลงนะ เอาทำไมนะ ผมเลยนะ ต้องผมเลยนะ จักจักยันมาตีกา ก้นกุ้ง
ก้นกุ้ม หลายทน ไล่สดได้ไล่สดได้
บ่แม่นไลฟ์สดดอก
ไปเพิ่น
ในการมีแต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะ เป็นมาเฮ็ดหอพระเมรุ
ขอตีเอานี่ไหมขอตีหา ขอตีกินน้ำ น้อย บ่จะนะเฮาก็สิขึ้นแล้วเฮามาเบิ่งซื่อ หลังใส่ ไป
เป็นอะไรมันเป็นอะไร เออ
เอานี่ก่อนลูก
ป้า
มันจะตอกไปยาก
จบ
ยาก
ยังขัดลุง
เก้อ เออคันดุม ใส่
อ่าว่าได้ได้ไม่เป็นนะสิท่านบ่
เงา
ผ่านเอาไปตัดได้คำล่าง เออก็ตามนั่นแหละก็ตามที่ไหลกันนั่นแหละแต่ ที่แม่บัดนี้ ไม่เป็นนะ
บ่เรือไปไหน
เออ
มันแล้วจะขึ้นมันจะอ่อนบ่ยอดเบิ่ง
ใส่ทั้งเทิงนี่
น้ำหนักเราสองร้อย
สองเลย
แปดห้าสี่สิบห้า
เอาตัวเอาตัวใหม่ลงลุม
เอาห้าสิบห้าไปเลยไป
เยอะ โอ้ยแล้วเหรอวะ
เฉพาะแต่บ่เป็นผาเป็นผาเออ
แถวเรือเนาะ
นี่ใช้เรียกการเถื่อแล้วเรียนกันจะสามแผ่น
ไว้
บอนโคตรบ่เบิ่งดูเยี่ยมเบิ่งดูต่อ
แข็งแล้วขนาดเลยทำนี่
ปอยาเบิ้งขนมกินนะเบิ่งยา อุ้ยอ่อนยาเลยสักยอด
ทำที่ยอด
คักคัก
ผู้ชีผู้หกก็ได้
แล้วก็จะยากินยอด
สองดอกก็พอ
เขาเขายาเขาสองดอกยาเห็ดนี่ก็เปรี้ยว
มันก็สิตอกแห้งไรกว่าแต่บิด
เขาก็จะตอกมันไปจากบาทนะขอดี
ผู้ตอกฮะทุกมือตอก
คุณนี่ก็เล่นจะตอก ผู้แปดเห็ดลูกเนาะ
นาติ๊กเด้อจ้ะ
เบียร์พัด
แปดเนาะ สองแปดสิบหก อ่า
ดึงเรือ
สามแปดเก้าสี่
แท้กับตุลุมเอาเขาเลยจะยังทำกันเขาผักซองเป็นไรเนาะ
สี่
คนเล่นสามไอ้สามเดือนสี่เดือนเขามาร้องคนงานไงถือครับ
บ่ถือ
เขามาเปลี่ยนกันเลยเด้อ
เนาะปฏิ
คนเล็กสามไอ้สามเดือนที่เถื่อเขามาร้องคนงานไงมันถือครับ
บ่ถือ
เนาะปฏิ
อันนี้ก็จะเป็นฟืนเนาะพี่น้องฟืนที่ว่ามา ไว้ วางเพลิงเนาะ จะเป็นฟืนเอาเข้าไปข้างในเตาเนาะพี่น้อง
คุณตาก็เป็นประกาศตื่นนี้เจอกันหน่อยนะเกี่ยวกับในงานศาสนาพุทธของท่านโกเฮาในขณะนะเออ
หอพระเมรุก็ที่อยู่ ข้างวัดนี่เนาะพี่น้องทางเข้าโรงพยาบาลเนาะ ทางเข้าโรงพยาบาลเก่า เมืองจำพรแค่สวรรณเขตเนาะพี่น้อง
วันที่สิบแปดในขณะนะวันที่สิบแปด เวลาบ่ายโมงโมงยี่สิบสามนาฬิกา ให้ดูเพื่อน ไปทานที่ออกสู่ห้องน้ำในขณะนะวันที่สิบแปดในขณะนะบ่ายหนึ่งโมงตรงในขณะเด้อทางการ กำหนดมาแล้วเนาะขนาดว่าเออบ่ายหนึ่งโมงตรง ให้ได้เคลื่อนพ้นออกจากหอแก่ให้ไปสู่หอพระเมรุเนาะขนาดว่าแล้วให้ได้ไปทำพิธีทางศาสนา สู่ที่หอพระเมรุเนาะขนาดเนาะเวลาห้าโมงเย็นเนาะขนาดว่าห้าโมงเย็นให้ได้ถวายพระเพลิงได้ขนาดได้ ให้ได้ถวายพระเพลิงแต่ว่าถวายพระเมรุเนาะขนาดเนาะห้าโมงเย็นเนาะขนาดเด้อเออให้ถวายพระเพลิง
เอาจักขัน
เอาข่าวกันไปนะขนาดนะวันที่สิบแปดเวลาบ่ายหนึ่งโมงเอาดูเครื่องชกออกมาขนาดนะเอาดูเครื่องชกออกไปสู่อาขนมได้ขนาดได้ให้จ้าให้เจียมทั้งญาติพี่น้องเอาได้ขนาดนะเออ
เข้าห้องหัน มีแต่เอาพื้นเขารถเด้อบ่จักหน่อยพะนะว่าบ่พอ
เออเอาไปสู่หอพระเมรุเอาหน้าเอาไปเลยเอาไปเลย
ไหนขึ้นไหนขึ้นเอามือตะปูลง พอนำลงสนะ